สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูซอฮาบะห์อีกครั้งหนึ่งนะ เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายคลิปแล้ว เด็กๆสบายดีไหมคะ อัลฮัมดุลิลละห์คุณครูซอฮาบะห์สบายดีค่ะ วันนี้คุณครูซอฮาบะห์มาชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคุณครูซอฮาบะห์นะคะ จะมาแนะนำเครื่องดนตรีทั้งหมด 4 ชนิด แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เราจะต้องทำอะไรกันก่อนเอ่ย เก่งมากค่ะ เราจะต้องอ่านดูอาเริ่มบทเรียนก่อน มาอ่านไปพร้อมๆกันนะ อัลลอฮุมมัฟตะอะไลนา ฮิกมาตากา วันชุกอะไลนา มินคอซานี รอห์มะติกา ยาอาร์ฮัมมะรอฮิมีน อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ เราเข้ามาสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะ เครื่องดนตรีเมื่อกี้คุณครูซอบะเกริ่นไว้แล้วว่ามีอยู่ด้วยกัน 4 ชนิดหรือ 4 ประเภทนะคะ แบ่งออกเป็น 1 เครื่องดีด 2 เครื่องสี 3 เครื่องตี และสุดท้าย 4 คือเครื่องเป่า เด็กๆรู้จักอะไรกันบ้างนะ มาดูกันดีกว่า เครื่องดีดค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้ดีดก็คือการที่ใช้นิ้วเนี่ยไปสัมผัสกับสายเส้นที่อยู่ที่เครื่องดนตรีแล้วทำให้เกิดเสียง เด็กๆพอจะนึกออกไหมว่ามีอะไรบ้าง แน่หลายๆคนต้องพูดพร้อมๆกันแน่เลยว่ากีตาร์ ถูกต้องค่ะ กีตาร์ แต่กีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีสากล คุณครูสวัสดิ์จะพาเด็กๆมารู้จักเครื่องดนตรีไทยบ้างที่เป็นการดีด เช่นนะคะ จะเข้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้การดีดนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้การสี เครื่องดนตรีที่ใช้ในการสีก็คือการนำไม้หรือสิ่งอื่นสิ่งใดเนี่ยไปโดนกับเส้นสายของเครื่องดนตรีแล้วทำให้เกิดเสียง เช่น ซออู้ ซอด้วง ถ้าเป็นเครื่องดนตรีสากลก็เช่น ไวโอลิน ต่อไปค่ะ เครื่องดนตรีที่ใช้การตี โดยใช้มือของเราเนี่ยสัมผัสหรือใช้อุปกรณ์เนี่ยในการตีมันลงไปแล้วทำให้เกิดเสียง เด็กๆนึกออกไหมอะไร โอ้โห เสียงดังอีกแล้ว กลองนั่นเอง ถูกต้องค่ะ กลองมีสองแบบ คือกลองที่ใช้ไม้เนี่ยไปโดนสัมผัสมันไปตีมันแล้วทำให้เกิดเสียงกับอีกชนิดนึงคือใช้มือเนี่ยตีนะคะ จะแบ่งเป็นกลองหน้าเดียว กลองสองหน้านะ แล้วก็ขิม ขิมก็คือการใช้ไม้เล็กๆเคาะไปสัมผัสกับสายนะ ไปเคาะมันแล้วมันจะเกิดเสียงนะคะ ชิง ชิงก็คือโลหะสองชิ้นคล้ายๆกับฝากระป๋อง สองอันแล้วก็เอามาตีกัน แล้วมันก็เกิดเป็นเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ อีกชนิดหนึ่งชนิดสุดท้ายก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้ในการเป่านะคะ การใช้ปากของเราเป่าแล้วทำให้เกิดเสียง เช่น ปี แคน ขลุ่ยนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆ ถ้าคุณครูไม่ใช้อุปกรณ์ล่ะ และใช้ปากของคุณครูเนี่ยเป่าออกมาแล้วทำให้เกิดเสียงเนี่ยใช่เครื่องดนตรีไหมเอ่ย ก็เป็นเครื่องดนตรีเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากเสียงของตัวเราเองนะคะเอาละค่ะ วันนี้คุณครูซอบามาแนะนำทั้งหมด 4 ประเภท ทวนอีกรอบนึง มีดีด สี ตี และเป่า แต่เอ๊ะเด็กๆคะในฐานะที่เราเป็นมุสลิม การเล่นเครื่องดนตรีได้ไหมคะ ไม่อนุญาตให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูซอบาไปก่อนดีกว่า แล้วเจอกันคลิปต่อไปอินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์